ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับรายการ DDK Gaming นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Planet Zoo อี พี ที่ แปด แล้วนะครับ กับสวนสัตว์ดลโนซูนั่นเองนะครับผม ซึ่ง อี พี ที่แล้วนะครับ เราได้ทำกรงน้องกอริลล่าไปนั่นเองนะครับผม แล้วก็หลังจากที่จบ อี พี ไปนะครับ เราก็ได้ซื้อตัวเมียมาเพิ่มนะครับ ให้น้องมีคู่นะครับผม เราเห็นปะนี่น้องมีคู่แล้ว อุกะอุกะ ฉันมีเมียแล้ว ฉันมีเมียแล้ว แล้วเมียฉันสวยมากเลย อุกะอุกะ ก็วันนี้เราจะมาสร้างกรงลีเมอร์นั่นเองนะครับผม ผมพูดถูกใช่ปะ นี่กรงลีเมอร์ครับ นี่น้องหน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งกรงน้องลีเมอร์นะครับ บอกเลยว่าต้องยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับผม แล้วก็สามารถให้คนเข้าไปดูได้ด้วย แถม อี พี นี้นะครับ พิเศษสุดๆเลยนะครับผม อี พี นี้เราจะเลี้ยงลีเมอร์ทั้งหมดสามสายพันธุ์นั่นเองนะครับ ก็จะมี อ่ะ อย่างเช่น อ่ะ ลีเมอร์นะครับ อ่ะ เราพิมพ์คำว่าลีเมอร์ไปปุ๊บ ก็จะมี ลัฟลีเมอร์นะครับ ก็คือตัวนี้เลยหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือตัวน้องจะเป็นขาวดำเนาะ ต่อมาก็จะมีลีเมอร์หางแหวนนะครับ ที่เราจะเลี้ยงด้วย อ่า มีสองสายพันธุ์ แล้วก็สายพันธุ์สุดท้ายนะครับ ก็คือ red ลีเมอร์นั่นเองนะครับผม ก็น้องจะเป็นตัวสีแดงประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้ทำการซื้อน้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อยู่นี่นี่เห็นปะ นี่ซื้อน้องมาแล้วทั้งเพศผู้เพศเมียนะครับผม วันนี้เราจะมาสร้างกรงน้องลีเมอร์ทั้งสามสายพันธุ์นั่นเองนะครับ ให้มาอยู่กรงเดียวกันนะครับผม ซึ่งกรงของน้องจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยจะใหญ่ๆมากครับผมเนาะ เพราะว่าน้องจะได้อยู่แบบไม่แออัดนะครับ เหมือนกรงแบบพวกกรงต่อไปนี้นะครับผมที่เราทำไว้แออัดมากนะครับผมเนาะ โอเค แล้วก็ทุกคนสามารถลงไปดูได้ด้วยนะครับผม อ่า ลงอีกแล้วใช่ไหมครับ ผมว่าผมไม่ทำลงแล้วล่ะเอาจริง <laughs> ผมจะไม่ทำลงไปแล้วทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาทำถ้ำเว้ย อ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ย ความคิดดีๆอีกแล้วนะครับผมเนาะ ตอนที่แรกก็ไม่อยากคิดเหมือนกันว่าจะทำเป็นถ้ำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อ่า ต้องทำเป็นถ้ำแล้วครั้งเนี้ยครับผมเนาะ เราจะสร้างเป็นภูเขา ภูเขาที่มีแต่ลีเมอร์นั่นเองนะครับผมเนาะ มา ได้เวลาเริ่มสร้างนะครับผม ขออนุญาตต่อถนนก่อนนะครับ ถนนเราจะเอาตรงนี้นะครับผมเป็นกรงทางเข้าน้องนะครับผมเนาะ อ่า เป็นกรงทางเข้าน้อง อ่า ทางเข้าก็จะประมาณนี้นะครับผม เอายาวๆหน่อยเนาะ อืม เขาจะได้รู้ว่าอันนี้เป็นกรงของน้องลีเมอร์นะครับผม ทั้งสามสายพันธุ์เลย นะ ต้องต่อทางแบบนี้นะครับผมเนาะ อ่า ต่อทางไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเนาะ ปึ๊บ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  เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างภูเขาล้อมรอบนั่นเองนะครับผมเนาะ ภูเขาล้อมรอบนะครับ แล้วก็เว้นทางให้เข้าด้วยเนาะ ประมาณนี้ ทางก็ต้องใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ภูเขาก็ต้องใหญ่ๆด้วยเนาะ เพื่อให้เหมาะกับน้อง น้องจะอยู่นะครับผมเนาะ ก็ทำภูเขาน้องเลยนะ ผมว่าต้องมีถนนสตาฟด้วยนะครับผม ทางเข้ามาถนนสตาฟต้องทางเข้ามาด้วยนะ เอาจริง นี่แล้วก็ถนนสตาฟก็ต้องเข้ามาด้วย โอเค ลากเข้ามานิดนึง อ่า เอาไว้เผื่อวะครับ เอาไว้เผื่อไว้เผื่อ โอเค ต่อมาก็ทำภูเขาได้เลยครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะทุกคนครับ เพราะว่าผมไม่เคยทำภูเขามาก่อนนะครับ แบบเนี้ย <laughs> อาจจะแปลกๆนิดนึงนะ ภูเขาอาจจะแบบเบี้ยวๆนิดนึงเนาะ ขนาดเราประมาณนี้พอนะครับ ความเข้มน่าจะเยอะแล้วเนาะ ใช่ ผมว่าความเข้มน่าจะเยอะแล้วนะครับ นี่เป็นภูเขาแบบนี้เลย ภูเขาของลีเมอร์ เราก็จะขุดประมาณนี้นะครับผมเนาะ ปึ๊บ ขุดไปนะครับ ขุดไปนะครับ ปึ๊บ ขุดไป ไม่เป็นถ้ำดีกว่านะครับ ผมว่าเป็นแบบว่าภูเขาล้อมรอบอะไรเงี้ย ภูเขาล้อมรอบแบบมีแต่ลีเมอร์ทั้งหลายเนี่ยประมาณนี้น่าจะดีกว่านะครับผมเนาะ ใหญ่อยู่นะเอาจริงกรงน้องเนี่ย โอเค ต่อไปเราจะมาสร้างกรงน้องนั่นเองนะครับผม ซึ่งน้องลีเมอร์เราต้องไปดูข้อมูลก่อนนะครับ ว่าน้องต้องความสูงเท่าไหร่ อ่า ความแข็งแรงระดับหนึ่งต้องมีที่กั้นไม่ให้ปีนออก สูงมากกว่า หนึ่งจุดสองห้า เมตร แหล่งน้ำกว้างมากกว่า สาม เมตร และลึกมากกว่า หนึ่ง เมตรนั่นเองนะครับผมเนาะ โอเค เราจะมาสร้างกำแพงนะครับที่ เป็นแบบปีนไม่ได้นั่นเองนะครับผมเนาะ เอาแบบประมาณไหนดี เอาแบบว่าประมาณนี้ดีไหม แต่นี่ปีนได้นะ ผมต้องดูที่มันปีนไม่ได้ครับ ทึบแสงไม่สามารถปีนได้ อ่า อันนี้ปีนได้นะครับ น้องปีนได้ เดี๋ยวตีนะครับผมเนาะ อันนี้ปีนได้ งั้นเราเอาแบบนี้ไหม กรงนี้ดีไหม กรงอิฐเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ เพราะว่าน้องมันจะปีนได้และปีนเล่นด้วยไงจริง แต่น้องมันดื้ออ่ะ เดี๋ยวนะ ทางก็ <laughs> ผมลืมเห็นทาง ทางมันนี่ โอเคได้ละ โอเค ทางเข้าพนักงานตรงนี้นะครับผมเนาะ แล้วเราก็จะสร้างกรงน้องนั่นเองนะครับผม อ่า ทางเข้าไปใหม่ อ่ะ ได้แล้วนี่ไง โอ้โห ทำไมทางมันเล็กจังเลยอะ <laughs> ทำไมเส้นทางมันดูคลอดจังเลยอะ ดูสิ ทุกคนดูสิ มันดูแปลกไหมอะ เส้นทางมันดูคลอดมากเลยอะ อืม ประมาณนี้นะครับผมเนาะ กรงน้องลีเมอร์สามารถมาถึงได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น เอ่อ ทางเข้าของพนักงานนะครับผม ทางเข้าของพนักงานจะเป็นประมาณนี้ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ มัน เอาได้นี่ได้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  เออ ได้แล้ว สวยๆนะครับ เก๋ๆ เนาะ กรงน้องลีเมอร์ของเรานะครับผม ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้ โอ้ย <laughs> ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้ นี่ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ทุกคน นี่ แล้วเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับภูเขาของน้องลีเมอร์นั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ดูซิว่าขนาดเท่าไหร่กรงเนี่ย ผมว่ากรงน่าจะใหญ่นะ เอาจริง เจ็ดพันสองร้อย ตารางเมตร น้องต้องการเท่าไหร่อยากรู้เหมือนกัน น้องต้องการแค่ สองร้อยสิบ ตารางเมตร แต่พี่จัดให้ไง เพราะว่าอยู่กันหลายตัวไง เอาจริง ใช่ เอาโอเค เดี๋ยวเราจะย้ายสัตว์มาดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาสัตว์พวกนี้ ไปกักกันโรคกันก่อนนะครับ นี่สัตว์พวกนี้เอาไปกักกันโรคกันก่อนนะครับผม เพราะว่ายังไม่ได้ตรวจโรคนะครับ มา ส่งไปที่สวนสัตว์ แล้วก็ไปที่กักกันโรคกันก่อนเลยเนาะ โอเค กักกันโรคเลยครับ ไป โอเค ประมาณนี้ ผมจะตกแต่งเพิ่มก่อนดีกว่า ก่อนที่น้องจะมานะครับผมเนาะ ซึ่งน้องชอบแบบไหนดูซิ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ ปึ๊บ ไปที่สัตว์ อ่า น้องต้องการแนว แนวเขตร้อนหรอ แล้วตัวอื่นนะ น้องลีเมอร์ตัวอื่นต้องการแบบไหนหรอครับ อย่างเช่นลีเมอร์หางแหวนน้องก็ต้องการแบบเขตร้อนเหมือนกัน ลีเมอร์ธรรมดา ลีเมอร์รับลีเมอร์ก็ต้องการแบบเขตร้อน อ่า แล้วลีเมอร์ red ลีเมอร์ต้องการ อ่า เขตร้อนพอๆกันเลยครับผมเนาะ เดี๋ยวเราจะทำป่าเป็นเขตร้อนนั่นเองนะครับผมเนาะ โอเค เราก็เลือกนะครับ เป็น เอ่อ เป็น biome เอาเดี๋ยวนะ มันต้องเป็นทวีปใช่ปะ นะ <laughs> มันอยู่ไหนเนี่ย เขตร้อนอ่ะ ทุกคน น้องชอบ biome เขตร้อนอ่ะ ทะเลทราย เนี่ยเขตร้อนจะละ นี่ แล้วก็ต้นไม้ก็จะเป็นแนวเขตร้อนนั่นเองนะครับผมเนาะ เสร็จสับมาให้อย่างกระเรียงเอามาให้เลยนะครับผมเนาะ รู้สึกว่าน้องลีเมอร์ต้องการต้นแบบนี้ไหมอ่ะ ต้นปาล์มดีไหม ต้นปาล์มก็ดูสวยนะ อยากได้ต้นที่มันดูแบบต้นมะขามเหรอ <laughs> ต้นมะขามมันจะแปลกไหมกับน้องลีเมอร์อ่ะทุกคน แบบนี้ดีกว่าต้นไผ่ดีกว่า น้องลีเมอร์ต้องชอบต้นไผ่แน่เลยที่พี่ปลูกไว้นะครับผมเนาะ นี่ต้นไผ่ วางไว้รอบๆเลยนะครับผมเนาะ ประมาณนี้ ตกแต่งกรงน้องนะครับ <laughs> โอเค ผมว่าสวยแหละ อ่า ประมาณนี้ เอ้ย สวย มีแต่ป่าไผ่ อุ้ย สวยเนี่ย มีแต่ป่าไผ่ทุกคนครับ ด้านบนก็ต้องมีแบบว่า ก้อนหงก้อนหินหน่อยเนาะ ใช่ เพื่อความแบบสวยๆนะครับ ก้อนหงก้อนหิน โอเค ประมาณนี้ อ่า ดูไม่โลแล้วทุกคนครับ ต่อไปก็วาง อ่า ใบไม้ด้วย วางแบบพวกดอกมงดอกไม้ด้วยเนาะ เพื่อไม่ให้โล้นเกินไปนะครับ อ่า เราจะวาง ให้มันดูไม่โล้น มันดูไม่โล้นนะครับ ทุกคนครับ อ่า แล้วก็ต้นไม้เพิ่มนิดหน่อยแล้วกันด้านบน อ่า เพื่อความร่มรื่นของน้องนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ต่อไปได้เวลาปล่อยน้องแล้วตาม ตามยถากรรมของน้อง เอาไม่ใช่ <laughs> โอเค ได้เวลาปล่อยลีเมอร์ทั้งหกตัวนะครับผมนะ ทั้งสามสายพันธุ์เลย ป่ะ สามสายพันธุ์ได้เวลาออกโลดเต้นแล้วหนูเอ้ย มา ย้าย มานี่กรงใหม่ของน้อง มาเลย มาเลยกรงน้องกรงใหม่มาแล้วจ้า ได้เวลากอเกมนะครับผมเนาะ <laughs> ได้เวลากอเกมนะครับทุกคนครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับผม พอดีน้องกำลังขนส่งมาครับ นี่กำลังลำเลียงมา อ่า ลำเลียงมาถึงแล้ว นี่น้องลำเลียงมาถึงแล้ว ดูสิน้องตัวเล็กกระติดเลียว กรงน้องมันเริ่มเทิมเลย ว้าว <laughs> ใช้จะคุ้มไหมเนี่ย เฮ้ยน้องน่ารักมากทุกคนครับ เอาจริงดูสิ เฮ้ยน้องน่ารักอ่ะ ดูน้องสิ น้องน่ารักทุกคนครับ เราให้พื้นที่น้องเยอะมากเลยอะ อะไรเขาบอกว่ามีปัญหาพื้นที่ไม่เพียงพออะ เอ๊ะ อ๋อ เจ็ดพัน ตารางเมตร น้องไม่มีพี่ปีนต้นไม้ เอาซะงั้น <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่พยายามจะคัดค้นค้นหาให้น้องนะ แต่เอาจริงว่าทางมันต้องเล็กนิดนึงเนาะ ผมว่าทางมันใหญ่เกินไปใช่ปะ ต่อไปน้องต้องการที่กำบังนะครับผมเนาะ เราก็จะสร้างบ้านนั่นเองนะครับ ให้น้องอีกแล้วนะครับผมเนาะ เอาเป็นบ้านแบบนี้ทุกคน นี่บ้านแบบนี้แต่ต้องเล็กๆหน่อยเนาะ เพราะน้องตัวเล็กติดกระติดเดียวเองเอาจริง ความกว้างระดับระดับ สิบสอง พอๆแล้วกันเนาะ นี่บ้านหลังที่หนึ่ง แล้วก็บ้านหลังที่สองไว้ด้านหน้าดีไหม บ้านหลังที่สอง แล้วก็บ้านหลังที่สาม อ่า มีสามหลังนะครับผมเนาะ โอเค แล้วเราก็จะขุดเข้าไปนะครับผมเนาะ ไปแบบนี้เลย ฮึบ ขุดอีกแล้วนะครับ <laughs> เอ อาร์ อะไรทำทำไว้ก่อนเนี่ยน้อง พี่รู้สิ พี่ชอบอ่ะ ผม ผมชอบนะเวลามีถ้ำอะไรเงี้ย ดูแบบน้องดูสบายอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องสบายหรือเปล่า แต่พี่ชอบถ้ำนะ พี่ชอบเข้าถ้ำนะน้องนะ โอเค ประมาณนี้ได้ไหมน้อง น้องชอบไหมอ่ะ ดูสิ น้องชอบที่กำบังไหม อุ้ยน้องชอบอ่ะ น้องเลิฟเลยที่กำบังของน้อง ใช่ น้องชอบที่กำบังของน้อง โอเค เดี๋ยวพี่กดตัวนี้ต่อ <laughs> น้องชอบที่กำบังพี่ก็ชอบเหมือนกันนะจ๊ะ พี่ก็ว่ามันสวยนะ มันสวย อืม โอเค น้องชอบที่กำบังนะครับผมเนาะ โอเค ปึ๊บ ทุกคนไม่ต้องเบื่อนะครับ เราจะทำแบบนี้ตลอดทั้ง อี พี นะครับผมเนาะ ตลอดทุก อี พี เลย <laughs> เพราะมันทำง่ายดีแล้วธรรมชาติด้วยทุกคนผมชอบนะ มันธรรมชาติดี อ่า ประมาณนี้ ต่อไปก็ตรงนี้ด้วย น้องลีเมอร์อย่ากัดกันตายนะ โอเค ก็พื้นที่ปึ๊บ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  ขุดให้น้อง ขุดให้น้องอยู่ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนหน่อย อ่า อุ้ย พังเลย โอเคนะครับผม ประมาณนี้ อ่า เสร็จแล้วกรงน้องลีเมอร์ อ้าว ยังไม่เสร็จ <laughs> ถนนว่าเราจะเอาแบบตรงไปดีไหม ให้แบบว่าซิกแซกไปซิกแซกมาอะไรเงี้ยทุกคนครับ ใช่ รู้สึกว่าถนนเส้นทางเดียวมันดูแปลกๆเนาะ ใช่ มันดูแบบ มันดูแบบ มันน้อยเกินไปอะ เส้นทางมันดูน้อยเกินไปอะ คนเดินมันเดินไม่จุใจไง อ่ะ เราลงให้ก่อนนะ มานี่ เดินมา เดินตรงมา ให้เดินแค่นี้พอเนาะ ผมว่าตรงนี้ก็โอเคนะจริง ให้เดินแค่นี้ดูพอแล้วอ่ะ อืม ประมาณนี้ ไม่อยากรบกวนสัตว์เยอะเกินน่ะ แล้วก็เอาแบบว่าพื้นดินหนักฮะ อ่า มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะผม ต่อไปเนาะ ต้องการที่ปีนป่ายนะคะผม ก็คือต้นไม้นั่นเองนะคะผมเนาะ ซึ่งต้นไม้เราก็จะเอาแบบสูงๆเลยนิดนึงนะคะผม เอาแบบว่าให้น้องสามารถเกาะได้นะครับ ต้นไม้ก็ต้องสูงๆหน่อยเนาะ อย่างเช่นต้นมะพร้าวอะไรเงี้ยเหรอ อ่ะ น้องชอบต้นมะพร้าวไหมพี่ว่า น้องไม่ชอบอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะน้องไม่ชอบต้นไผ่เลยทุกคน แล้วเราวางไผ่ล้อมรอบน้องเลย โอ้ my god เราก็ต้องลบทิ้งนะครับผมเนาะ เพราะน้องไม่ชอบนะครับ นั่นไงผมว่าแล้ว <laughs> น้องไม่ชอบต้นไผ่ทุกคน เอาแล้วไง เออ เอาแล้ว โดนเอาไง โดนเอาไง จะทำไงก่อน เดี๋ยวนะ ต้องลบอันนี้ออกก่อนทุกคนครับ แล้วก็ไปที่ร้อนชื้น อ่า ดูซิว่าร้อนชื้นมีป่าอะไรบ้างเนี่ย ชิบหายละ น้องไม่ชอบด้วยทุกคน น้องเกลียดเลยล่ะ เนี่ยน้องเกลียดอ่ะ ผมก็ติ๊กออกแล้วนะ เขตร้อนเอาออกไปเลย โอเค ร้อนชื้นเนี่ย ติ๊กร้อนชื้นแล้วนะ แต่ทำไมน้องไม่เอาอ่ะ เนี่ย ติ๊กร้อนชื้น เนี่ยต้นไม้น้องไม่ชอบอ่ะ ร้อนชื้นแบบไหนนี่เปล่าต้นแบบนี้เปล่าไม่ใช่อีกน้องโอ้ต้นนี้สูงเกินไปไม่เอา <laughs> กรี๊ดเลยเมื่อกี้เนี่ยต้นเนี้ย อันนี้ไม่เอา ต้นนี้ไม่เอา ต้นนี้ไม่เอา โอเคน้องชอบต้นแนวนี้ อ่า ต้นกระโปก ฮะ ต้นกระโปก ต้นกระโปก คือไงต้นกระโปก ต้นอะไรอ่ะ ต้นคอกูด ต้นคอกูดทำไมมันต้นเล็กจังเลยอ่ะ เมื่อกี้ต้นมันเริ่มเลยนะ เมื่อกี้ต้นไหนต้นมันเริ่มนะนี่ไง อะไรสเตงเกอร์ทีอะไรเงี้ย เออเนี่ยน้องชอบต้นแบบนี้เว้ย เออนั้นเราก็ชอบเหมือนกันนะไม่เป็นไรหรอก ก็จัดแปะๆวางไปก่อนเงี้ย เพื่อความสวย สี่ต้น ห้าต้น หกต้น ประมาณนี้ อ่า สวยๆ เก๋ๆกูดเลย น้องชอบไหม โอ้น้องไม่มีที่ปีนป่ายเหรอเนี่ย เดี๋ยว นี่ปีนป่ายน้องเยอะแล้วนะ นี่น้องสามารถปีนป่ายเล่นได้เลยนะเนี่ย เอาจริงน้องไม่ชอบเหรอ ความสูงที่ปีนป่ายได้ เอาก็เนี่ยปีนได้ต้นไม้ต้นนี้ปีนได้น้อง ทำไมน้องไม่ปีนนะ โอเค เดี๋ยวเราให้อาหารน้องก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องตุย เออ ลีเมอร์ ลีเมอร์ โอเค ลีเมอร์ เดี๋ยวนะ ต้อง ต้องให้ เอ่อ แท่นอาหารก่อนนะครับ จุดวางอาหารก่อนเนาะ อ่า ของเล่นน้องมีแล้ว ที่ปีนป่ายน้องยังไม่มี อ่า ที่ปีนป่ายน้อง อ่ะ เอาสูงหกเมตร อ่ะ มาปีน น้องไม่ยอมปีนต้นไม้ดิ นั้นพี่เอาเสามาให้น้องปีนก็ได้ อ่ะ <laughs> อ่ะ พี่ให้เสามาน้องมาปีนก็ได้ อ่ะ ปีนความสวยตรงนี้ อ่ะ ปีนมาโชว์ความสวยกับผู้คนอะไรเงี้ย เออ ปีนโชว์ความสวย แล้วก็ตรงนี้อีก อ่ะ ถ้าน้องไม่ชอบพี่ให้ปีนเยอะๆเลยเนี่ย อ่ะ พอยัง พอใจยัง เขาบอกว่าผู้เข้าชมหลายคนคิดว่าราคาตั๋วถูกเกินไป เอ้า อ่ะ ผู้ใหญ่สิบแปด เด็กสิบเจ็ด <laughs> ทำไมอ่ะ มีแต่คนบอกว่าค่าตั๋วเราถูกเกินไปหรอ ทำไมอ่ะ มันก็โอเคอยู่นะ ราคาประมาณเนี้ย อืมอืมอืม นี่กองน้องลีเมอร์ แล้วไงต่อเนี่ย เดี๋ยวนะน้องลีเมอร์ต้องการอะไรเนี่ย ดูสิ น้องวิ่งไปวิ่งมาเลยเนี่ย พื้นที่ มีปัญหาพื้นที่แออัดเหรอ น้องมันยังไม่ความสูงไม่พออีกเหรอ น้องต้องการต้นไม้ประเภทไหนเนี่ย ถึงจะได้ความสูงแบบประมาณนี้ นี่ป้าต้นปาล์มเหรอ พี่ว่าต้องปลูกต้นปาล์มป่ะเนี่ยดูสิ ต้นปาล์มน้องปีนได้ปะเออน้องปีนได้ดีกว่า น้องปีนต้นปาล์มได้ดีกว่าโอเคแล้วทำไมเราต้องปลูกอ่ะปลูกต้นปาล์มให้แซมๆด้วยอ่ะให้น้องปีนเล่นนะครับ อ่ะ น้องปีนเล่นปลูกต้นปาล์มแซมๆนี่อะไรมาเนี่ยมีต้นลอยได้ด้วย อืม อ่าปลูกให้ต้นปาล์มน้องปีนได้ด้วยนะครับทุกคนครับแล้วน้องลีเมอร์ไปไหนเนี่ย โอเคลีเมอร์อยู่นี่ กลุ่มสังคมมีสัตว์โตเต็มวัยและเด็กน้อยเกินไปกลุ่มสัตว์สังคมของสัตว์เหรอก็มีเยอะนะเอาจริง อ่าสิ่งแวดล้อมโอเคครบครบหมดแล้วอ่า น้องน่าจะคุยได้แหละเดี๋ยวก็ทำลูกกันเอาเองแหละเอาจริงเดี๋ยวทำลูกกันเอาเองเนาะ อะไรสัตว์เครียดเอ้าอย่าเพิ่งเครียดสิ ใจเย็นขอสร้างกรงนี้ให้เสร็จก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาวางเอ่อของเล่นให้น้องเพิ่มดีกว่านะครับผมอย่างเช่นเอ้าไม่ใช่ดิวางวางหินวางดอกไม้เพิ่มเออขอโทษครับขอโทษผมพูดผิดพอดีมันน้อยเกินไปสำหรับผมอะเอาจริง มันยังน้อยเกินไปอ่ะดูสิยังไม่มีหงมีหินเลยแถวเนี้ยขอว่าเศษหินหน่อยนะนี่คือเศษหินนะน้อง <laughs> นี่คือเศษหินแบบระดับ big ass อะทุกคนเข้าใจปะ ระดับ big ass อ่ะเสร็จละ ผมว่าประมาณนี้ก็ละโอเคไหมก้อนหินอ่ะตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยมันมันล้นเกินมันล้นเกิน อ่ะแล้วก็ต่อไปก็วางใบไม้ครับผมวางดอกมงดอกไม้เนาะ ตกแต่งประดับนะครับตรงนี้ โอเคตรงนี้ไม่เอาน้องไม่ชอบ น้องชอบแบบนี้ไหมอ่ะเนี่ย น้องก็ไม่ชอบอีกน้องชอบนี่ไหมใบเฟิร์นไหมน้อง โอเคน้องชอบใบเฟิร์นอีกแล้วเหรอน้อง <laughs> โอเคมาน้องพี่จะปักใบเฟิร์นให้ทั่วบ้านเลยเนี่ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เสร็จแล้วต่อไปก็อย่าลืมนะครับวางคลิปมีนะครับ donate นะครับวาง donate อ่าเดี๋ยวเราจะวาง donate ด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าไม่ให้ดูฟรีนะครับทุกคนครับอ่าเราต้องวาง donate ด้วยนี่ไม่ให้ดูฟรีไม่ให้ดูฟรี วาง donate ทุกทุกสามนิ้ว โอเค ประมาณนี้นะครับผมต่อไปเราจะมาทำป้ายนะครับเป็นป้ายบอกว่าสัตว์ตัวนี้ชื่ออะไรแล้วก็ต้องมาดูด้วยนะครับผมพลังงานถึงไหมโอเคพลังงานถึงนะครับเราเอาจะเอาตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้ อ่าเป็นบอกป้ายสัตว์นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นอุ้ยมันมีหลายตัวนี่หว่าผมลืม อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจอมันเยอะทุกคนครับเดี๋ยวเราจะวางจอเยอะๆนะครับผมเนาะ อ่าเราจะวางจอเยอะตรงนี้ก็มีจอด้วยอ่ะ <laughs> อ่ะตรงนี้ก็มีจอด้วยอ่ะมีหลายจอครับมีหลายจอเพราะว่ามันมีสัตว์ตั้งสามตัวนะครับผมในกรงนี้นะครับ ใช่มันมีสัตว์ตั้งสามตัว อ่าเราต้องวางบอกว่าสัตว์มีสัตว์ตัวไหนบ้างในกรงนี้นะครับอ่ามีทั้งหมดสามสัตว์สัตว์สามสายพันธุ์นะครับที่อยู่กรงนี้นะครับผมเนาะ ใช่ใช่ แล้วก็มีนี่ด้วยเดี๋ยวนะ ทำลีเมอร์สายพันธุ์เดียวได้ไหมเนี่ยถามจริง ประมาณนี้ผมว่าโอเคเนาะ ใช่ผมว่าโอเคละ อ่า ต่อไปมันต้องขาดอะไรบางอย่างแน่ๆเลยอ่ะ ผมว่ามันมันยังแห้งเกินไปทุกคนครับ น้ำตกไงทุกคนใช่ เราขาดน้ำตกไม่ได้ ลบก่อนแป๊บนึงตรงนี้มันมันล้นเกินไป เอาเอาออกให้หมด เอาออกให้หมด ตรงเนี้ยเราจะเขี่ยทิ้งให้หมดเลย <laughs> เราจะทำน้ำตกของเราทุกคนครับ มันดูล้นเกินไปเว้ย มันยังแบบมันยังไม่สวยทุกคน ใช่ ความสวยมันยังไม่ได้เว้ย เราต้องทำน้ำตกด้วย <laughs> ฉันว่าแล้วฉันลืมอะไรนะครับผมเนาะ เออวางน้ำ อ้าวทำไมมันแบบเนี้ยนึงนะ เดี๋ยวย้ายที่ก่อนย้ายที่ก่อนย้ายที่ก่อน อ่ะย้ายที่ก่อนแล้วเราก็ค่อยขุดเพิ่มนะครับผมเนาะ ก็จะเคลียร์น้ำปุ๊บเข้าให้ เราก็จะทุบตรงนี้ทิ้ง ทุบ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 ทิ้ง อ่าโอเค แล้วก็วางน้ำได้เลยครับผม ปุ๊บ อ่า ต่อไปเสร็จแล้วก็จะ copy นะครับ นี่ copy จากอันนี้นะครับ เราจะ copy อ่า อุ้ยมีนี่ด้วย เดี๋ยวนะ copy copy อ่ะ แล้วกด copy นี่เราก็จะได้น้ำตกแบบ dot png มาแล้วนะครับผมเนาะ นี่แล้วก็วางไปเลย ก็ค่อยหมดครับผม มันก็จะแบบ มันก็จะแบบนี้หน่อยเนาะ เออ ต่อไปก็ copy อันนั้นมาอีกนะครับผมเนาะ อ่า copy ตรงน้ำตกนะครับ ตรงนี้ น้ำตรงเนี้ย copy ได้ไหม นี่ แล้วก็ copy นี่เราก็จะได้น้ำตกอีกที่หนึ่งมาแล้วทุกคนแบบสวยๆ ก็เก๋เนี่ยเอาจริงก็เก๋เนี่ยทำเป็นทำเป็นพูดไปก็เก๋อยู่นะเนี่ย นี่ สวย เออเนี่ยได้น้ำตกอันนึงเลยเห็นปะ เฮ้ย บ้าบอคอหมูย่างทุกคนครับ สวยนะเนี่ยเอาจริง อ่ะเดี๋ยวเราจะดูเดินดูชมกันดีกว่าเนาะ เชยชมกันดีกว่า เชยชมกันดีกว่า อ่า เราจะขอนำเสนอกรงลีเมอร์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 เดี๋ยวนะ เราจะเดินมาตรงนี้นะครับทุกคนครับ นี่เราจะเดินมาตรงนี้ นี่ อันนี้จะทางขึ้นไปดูกอริลลานะครับผม แล้วก็ตรงนี้ทางขวามือของเรานะคะ จะเป็นเขาของลีเมอร์นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีทั้งหมดสามสายพันธุ์นะครับ ที่จะมีการบอกว่านี่นะกรงนี้มีทั้งหมดสามสายพันธุ์นะ ก็มีลีเมอร์ขาวดำลีเมอร์แดง และก็ลีเมอร์หางแหวนนะครับผมประมาณนี้ อ่า แล้วเราเข้าไปดูปุ๊บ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  นี่ทะลุเข้าไปเสร็จปุ๊บ อ่า ก็จะเป็นน้องลีเมอร์ทั้งสามสายพันธุ์นะครับ ที่กำลังเออเดินไปเดินมาอยู่นะครับผมเนาะ ตรงนี้ก็จะมีแบบว่ามีน้ำตกด้วยนี่น้ำตกแบบธรรมชาติสวยๆคูลๆเนาะนี่แล้วก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะ สวยๆ อ่า ผมว่ามันก็สวยไหม ถามจริงทุกคนว่ามันสวยไหมทุกคนครับ <laughs> ผมสร้างแต่ละอย่างมานี่คืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนมองออกไหมเนี่ย ถามจริง ทุกคนจะมองออกไหมว่ามันสวยขนาดไหนเนี่ย ใช่บอกเลยว่าตาไม่ถึงแน่นอนทุกคนครับ ใช่ตาไม่ถึงแน่นอน โอเคประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูน้องลีเมอร์กันดีกว่านะครับ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย รายการศึกษาวางห่างจากพันเป้าหมายมากเกินไป อ๋อ ไอไอสามตัวนั้นเหรอ อ๋อ ไอสามป้ายนั้นเหรอ อ้าววางไกลเกินไปคนเลยงงอะสิ เอาไม่เป็นไรก็ได้เราลบทิ้งก่อน อ่าโอเคไม่เป็นไร <laughs> ลบทิ้งก่อน อ่านั้นไม่เป็นไรก็ได้ไม่ต้องใช้ก็ได้ อ่าไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ อ่า แล้วก็บอกว่าราคาตั๋วถูกเกินไปอีกแล้ว ตั๋วอีกแล้วเหรอ ตั๋วถูกเกินไปอีกแล้ว เอายี่สิบก็ได้ อ่ะผู้ใหญ่ยี่สิบ เด็กสิบเก้า อ่ะคิดโคตรพ่อโคตรแม่แพงนะเนี่ยพวกนี้นี่ ยังจะบ่นอีกไหมฮะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูน้องลีเมอร์กันดีไหมทุกคน น้องลีเมอร์อยู่นี่ไง น้องลีเมอร์เอาเอาพันเลยเดียเอาพันเอาพันนี้ก่อนดีกว่า อ่าอ่านี่ตัวนี้เอ้ยมีน้องแล้วเหรอ เฮ้ยมีลูกแล้วเหรอ เฮ้ย น้องมีลูกแล้วทุกคนดูนี่สิ ว้าว น้องมีลูกแล้วน้องลีเมอร์ตัวดำขาวนะครับผมเนาะ แล้วก็มีลีเมอร์แดงด้วย นี่ลีเมอร์แดง แล้วก็จะมีลีเมอร์แบบหลายตัวด้วยนะครับ ในสายพันธุ์ในกรงนี้นะครับ เยอะมากทุกคน โอ้ยน้องน่ารักกันทุกคนครับ นิ่ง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  อันนี้จะเป็นลีเมอร์หางแหวนนะครับผม แล้วก็นี่ลีเมอร์แดงใช่ปะลีเมอร์แดงใช่ปะเนี่ย อันนี้ลีเมอร์แดงปะ อ๋อ red lemur red lemur โอ้ดิ ดูสิดูสิดูสิ ว้าว red lemur ดูสิทุกคน น่ารักอ่ะ เยี่ยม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 มาหาอะไรกินเหรอจ๊ะ <laughs> นางน่ารักอะอุ้ยน้องเอาเอาขาจุ่มน้ำด้วย น่ารัก แล้วก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งอยู่ไหนวะ อีกสายพันธุ์หนึ่งอยู่ไหนอ่ะ นี่ปะ ตัวนี้ปะ ไอแพนด้า ไอแพนด้าลีเมอร์อะคล้ายๆอยู่เนี่ย นี่ใช่ปะ นี่ไง rough lemur อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่เราเลี้ยงอยู่นะครับผมเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดสามสายพันธุ์นะครับ เกี่ยวกับน้องลีเมอร์ทั้งหมดเราก็จะเอามาจัดในกรงนี้นั่นเองนะครับผมเนาะ <laughs> กรงน้องอาจจะใหญ่นิดนึงต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ก็เป็นไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับว่าคลิปของผมมาแล้วนะครับผมก็ใครอยากจะให้สร้างกรงอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ดลจะเอามานำมาทำมาทำเป็นกรงสัตว์ใหม่นั่นเองนะครับผมเอ้ยน้องทำไม <laughs> น้องเดินท่าแปลกๆจังเลยน้องลีเมอร์ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ bye bye ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม bye bye ครับ โอ้โหด้วยน้องน่ารักอะ <laughs> น้องลีเมอร์น่ารักอะทุกคนดูสิ หลับดีกว่าอ้าว หลับแล้ว <laughs> เอาหลับใส่เฉยเลยอ่ะเอ้ยน้องหลับใส่ได้ไงไม่ได้ ตื่นมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย